นี่ครับตอนนี้ ช้างน้อยเป็นอย่างไรนะครับ
ให้เลยยื่นเลยยื่นอย่าเอออย่างนั้นแหละ เธอเธอให้แบบ เออให้ไปเลยไม่ต้องห่วง ใช้ยื่นไปเลยนั่นแหละนั่นแหละ แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
ชมบรรยากาศกันต่อครับทุกคน
ขอบคุณค่ะหมดแล้วอ่ะหมดแล้ว หมดแล้ว นี่แม่นี่ตัวเล็ก
ครับพี่สมัยครับ อ๋อพี่สมัยมาทางเพจเลยตอนนี้ สมัยมาชมทางเพจแล้วนะครับ เพจ Facebook นะครับ ก็ ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะครับ ทางเพจ พี่สมัยนะครับ แล้วก็เก้าท่าน ที่ชมอยู่
ไม่กินสุดเลยเธอ เธอ เธอแม่เธอมาละ
กับบรรยากาศวันนี้ เมื่อเช้าเอาขากล้องเหยียบหัก โดนแก้วฟ้าดึงพรวดเลยตุ้ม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 มาคิดว่าจะมาเอางวงมาแตะขาผม
แล้วก็กินไม่ได้เนาะ
โอ้ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ งวงดึงขากล้องเลยดึงลากเข้าไปในรถในในคอกนะ ผมก็เลยรีบแกะงวงเลยไม่ดึงไม่ดึงกลับถ้าดึงกลับพังแน่
จับเลยใช่จะจับก็จับ
พักสายตา อ๋อครับผม เอาพักทีพัก พักสายตานะครับ ผมก็สีขั้นข้ออยู่นี่ จะไปหาลูกอมมาอมนี่ดอก อ้าววันนี้วันอาทิตย์เนาะ ไปเขย่าเดินทาง มาท่องเที่ยวมาทำบุญ มาบุญสร้างนะครับ เด็กตึ้ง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  สวัสดีครับทุกคนท่านหนอรอบห้องอ่ะสิบสี่ท่านใน YouTube นะครับ มาดูช้างน้อยช้างแฝดอยุธยาคู่แรกของโลก ก็เบิ้งเสร็จนะครับพี่น้องเบิ้งไปนะฮะหลายคนก็ เฝ้าดูการเจริญเติบโตนะครับของน้องแฝดนะครับ มาดูความเปลี่ยนแปลงเนาะเอาใจช่วยนะครับ เพราะว่า น้องก็ เป็น คือแรกเกิดเนี่ยคือไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเพราะว่าเป็นช้างแฝดที่คืออยู่ด้วยกันแหละนะครับท้องเดียวกันเนาะ อาจจะแย่งสารอาหาร ทำให้ไม่ค่อยแข็งแรงนะแต่ว่าผ่านมาหกเดือนแล้วนะครับ ผ่านมาหกเดือนแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยนะ สุขภาพร่างกายของน้องก็เริ่มดีขึ้นนะครับ คุณจาริยานะครับแชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณครับคุณจาริยานะฮะที่แชร์ให้นะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ แต่ นะอย่างที่บอกเนาะ ก็ก็ต้องเฝ้าระวังนะเรื่องสุขภาพของน้องนะ นะฮะ ทุกวันนี้ก็นะที่นี่จะมีช้างแฝดอยู่ช้างแฝดอยู่สองเอ่ออยู่เชือกนะคู่หนึ่งคู่หนึ่งแล้วก็มีแก้วฟ้ารถถังเนาะที่อยู่ด้วยกัน แต่แก้วฟ้ารถถังนี้ก็ จับงวงจับอะไรได้ครับเราจับงวงจับอะไรกับเขาได้เพราะว่าเขาแข็งแรงเนาะ แล้วก็ป้อนอาหารได้แต่ว่าของน้องแฝดยังนะครับยังยังยังจับงวงไม่ได้นะเฝ้าระวัง นะจับงวงไม่ได้แต่ป้อนอาหารไม่ได้นะครับ ประมาณนั้นเราก็ให้ความร่วมมือนะกับทางควานหรือเจ้าที่ที่เขาดูแลอยู่ตรงนี้นะครับ เข้ามาในคอกก็ฉีดแอลกอฮอล์ นะฮะฉีดแอลกอฮอล์เหยียบ น้ำฆ่าเชื้อนะประมาณนั้น ประมาณนั้น นะครับ เพื่อ ป้องกันเนาะเป็นการป้องกันแหละนะครับ ป้องกัน แล้วก็เข้ามาในคอกอย่าเล่นกับน้องแรงนะครับ อย่างเช่นแบบเล่นแรงเขาก็เขาก็จะตอบโต้แรงนะเราผลักเขาไปแรงๆ เขาก็จะโหม่งเราแบบแรงๆเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยเป็นการฝึกนะฝึกนิสัยของเขาเนาะ ให้ก้าวร้าวนะครับ แต่ ในความรู้สึกคือเขาก็คือเล่นนั่นแหละ นะเขาก็คือเขาเล่นนั่นแหละเล่นกับเราแต่ทีเนี้ย ถ้าวันหนึ่งเขาตัวโตนะน้ำหนักเป็นตันอย่างแม่เขาเนี่ยนะฮะเออ เราก็ยังเท่าเดิมใช่ไหมฮะเออเราก็ยังเท่าเดิมแต่ถ้าเขาโตขึ้น ประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณแม่ของเขานะฮะเขาเหวี่ยงเราทีเดียว <laughs> เขาก็คิดว่าเขาเล่นนะเออ เขาก็คิดว่าเขาทำเล่นๆนะแต่เราเนี่ยจะไหวไหมใช่ไหมเออนั่นแหละ ฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายาม เบาๆกับเขานิ่มๆนวลๆกับเขาครับ เพื่อที่จะเออให้เขารู้ว่าอ๋อเนี่ยเออนี่คือการเล่นการเล่นของเรา นะ ก็ถือว่าเป็นความรู้นะอยู่ที่นี่นะ การเล่นของเราก็คือเล่นเบาๆนะฮะ ผมก็จับเบาๆนะฮะนิ่มนวลเพราะว่าเผื่อวันหนึ่งเขาโตขึ้นเนี่ย เขาก็จะค่อยๆแตะๆเราใช่ไหมเออเวลาเราอะไรไงนะ เออแต่ถ้าเราฝึกตั้งแต่ตอนนี้นะการเล่นของเขาตอนเนี้ยนะฮะเออตอนเนี้ย เล่นกับเราไม่เท่าไหร่หรอกเพราะตัวเขาเล็กอยู่ นะฮะ แต่ถ้าวันหนึ่งเขาโตเป็นหนักเป็นตันเนี่ยเล่นกับเราเนี่ยเอางวงเบี่ยงเราทีเนี้ยนะฮะปลิวแน่นอนนะ ปลิวแน่นอน นะครับฉะนั้นเนี่ยนะเราก็ค่อยๆเล่น แต่ว่าบางทีก็เผลอครับบางทีผมก็เผลอก็มีบางบางคนมาเหมือนกันนะ แต่เราก็นะ นะ ก็ โอ้แบบผลักแรงๆเลยเข้ามาในคอกเนี่ยนะฮะวันหนึ่งผมก็โดนทาง อ่า อ่า คุณเล็กก็ว่าอยู่ว่าทำไมไม่ดู <laughs> ผลักผลักน้องแล้วผลักชายใหญ่เซปุ๊บ พอเซไปปั๊บชายใหญ่กระโดดใส่เลยนะเอาหัวโหม่งปุ๊บนะแล้วไปกองนะกอง เอ่อเอวหันหลังให้เขาอ่ะ เอ่อช้างเด็กช้างแฝดอ่าชายใหญ่ก็กระโดดใส่ผลักเขาเขาเขาก็หัวเราะชอบใจบอกโอ้สนุกสนุกดูดิมันทำเราทำเราอะไรเงี้ยเล่นเราเล่นเราอย่างเงี้ย คืออย่างว่าช่วงเนี้ยเขาก็ทำได้เพราะว่า อ่า ช้างยังไม่โตแต่ถ้าลองแบบนี้สิแบบแม่เขาเองเออ แต่มันเป็นการปลูกฝังเนาะเขาคิดว่าเขาเล่นนะเนี่ยเขาเล่น เออนะเอาขอความร่วมมือเนาะเล่าให้ฟังเผื่อใครมาเที่ยวก็ จะได้รู้อย่างหลายคนเนี่ยแสดงว่าเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามมานานเนาะ เนี่ยที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยนะครับเพราะว่าทุกคนที่มาเมื่อกี้เนี่ยครับ คือให้ความร่วมมือมากเออเขาอยากมาจับเขาก็ได้จับมาแต่ว่าเออ เขาก็บอกกันว่าเอ้ย ไม่จับงวงนะอะไรเงี้ยเออไม่จับปากนะอะไรเงี้ยเออ เออเหมือนกับว่าเขาดูถ้าจะดูไลฟ์สดหรือว่าดูทางเพจทางอะไรมามามาพอสมควรแล้วนะครับ ก็เลยเข้าใจกติกานะเข้าใจให้ความร่วมมือเนาะ แล้วก็ รู้นะว่า อ่าเป็นการเฝ้าระวังนะเป็นการเฝ้าระวัง ไม่ให้ นะเป็นการป้องกันด้วยแหละนะครับ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับนะ เพราะว่าเขายังอ่อนแออยู่นะครับก็ถือว่าแม้เขาจะโตแต่ก็ยังภูมิภูมิเขายังอ่อนแออยู่ นะฮะประมาณนั้นใช่ไหมพี่สมัย <laughs> เอาเข้ามาใหม่อีกรอบครับทุกคนบรรยากาศตอนนี้บ้านน้องแฝด อะไรสักชั่วโมงนะครับ นะ อะไรสักชั่วโมง ไล่พอได้คลิปนะฮะส่งไปที่ ฮัตไดร ออนไลน์ไปให้แม่บ้านตัดต่ออีกทีหนึ่ง นะฮะก็ก็จะเรียกเอามุมน่ารักน่ารักของช้างนั่นแหละนะครับ ลงไปในเพจเนาะให้ ทุกท่านได้ชมกันนะครับ หลายคนก็โทรมาขอบคุณใหญ่เลยบอกว่าโอ้ขอบคุณมากที่นำเสนอความน่ารักของน้องช้างให้ดูนะฮะผ่านเพจเนาะ เราก็จะหามุมสวยๆนะครับอ่า ของน้องช้างนะครับให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเขาชอบมากนะ เมื่อวานก็มีพี่นะ พี่นุชนะฮะนุชการบินไทยนะโทรมาขอบคุณบอกโอ้ยนะ เออ โทรมาขอบคุณบอกขอบคุณมากๆเลยที่มาถ่ายมุมสวยๆให้ดูว่า <laughs> เออเรียกมุมสวยๆเรียกความน่ารักของช้างมาให้ดูนะพี่นุชนะนุชการบินไทยนะฮะ บอกรักเลยติดตามตลอดเอาใจช่วยนะครับ อยากเห็นการเจริญเติบโตของน้องเนาะ อ่าดูสิดูสินี่ฮะนี่ก็อีกมุมหนึ่งของของความน่ารักของน้องนะฮะ ตอนนี้แย่งกองฟางกันละ ตอนนี้แย่ง แย่งกองฟางกันแล้วท่าน นี่ฮะ โอ้ตกใจตกใจ ตกใจเสียงรถนะฮะ รถเสียงดังมาก ตกใจเสียงรถ ถ้าแอดอยากให้คลิปเดียวสร้างรายได้คนดูเยอะๆลองตัดคลิปสั้นๆมันจะจบเร็ว คนดูวนซ้ำเยอะๆตัดเอาไฮไลท์ในแต่ละวันอ๋อครับผม นะครับผมก็ คลิปเดียวยังสร้างรายได้ไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่อนุมัติ ตอนนี้ได้เฉพาะอ่าวิดีโอ วิดีโอนะครับที่ทำอยู่ตอนนี้ได้ได้จากวิดีโอ นะฮะ ส่วนคลิปเดียวยังไม่อนุมัตินะฮะ แต่ว่าก็ยังทำลงไปไปเรื่อยๆครับเสริมๆกันไป อ่าแย่งของฟางกันแล้วครับตอนนี้ฮะ แบบ หญิงเล็กกรีดแบบตะกี้อ๋อ <laughs> ตัดลงใช่ไหม เออเออใช่ใช่ เขาจะกรีดนะฮะเขาตกใจเขาจะกรีดนะฮะ นั่นนั่น ตอนนี้กำลังแย่งกองฟางกันนะตอนนี้ อ้าวอ้าวนะ แย่งกองฟางกันแล้วนะครับ ใครที่ได้กองฟางก็คือหญิงเล็กนี่เองนะ โอ้โหน่ารักมากท่านี้ ท่านี้น่ารักอะ น่ารักมากท่านี้ครับทุกคนนี่ โน่นโน่น กรีดละกรีดละ โอ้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  วิ่งรอบกองฟางแล้วฮะ โอ้ โอ้โหกรีดลั่นเลยครับตรงนี้ฮะ แย่งกองฟางกันแล้ว
ข้างในก็เข้ามาดูได้นะครับ ข้างในก็เข้ามาดูได้นะครับ
เอาละครับเอาละครับ วิ่งรอบกองฟางแล้วฮะ
เข้าข้างในได้เหมือนกัน
นี่ครับนี่ครับนี่ฮะ อุ้ย นี่ครับนี่ครับ กำลังสนุกกับกองฟาง ตอนนี้ก้อน ก้อนกองฟางเริ่มตอนนี้ เริ่มแตกแล้วโอ้โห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 พลังเยอะมากครับหญิงเล็ก ตอนนี้ กองฟางแตกกระจุยแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห เสียงตัวไหนคะ เสียงหญิงเล็กครับผม แตกกระจุยแล้วกองฟางตอนนี้
โอ้ย จับงวงนะครับเข้ามาแล้วไม่จับงวงน้องนะครับจับแค่บนหัวอย่างเดียวนะครับ จับบนหัวจับตัวได้นะครับไม่จับงวง หัวงวง ไอ้วางเส้นหนึ่ง
ชายใหญ่นะครับ
โอ้โหลุกก่อนสิ เข้ามาได้เลยครับฉีดแอลกอฮอล์ที่มือด้วยนะครับฉีดแอลกอฮอล์ที่มือด้วยนะครับน้ำยาฆ่าเชื้อเข้ามาได้เลยครับ
อ่ะตอนนี้ก็ได้ที่นอนนะครับโอ้โหก้อนฟางแตกก็ หญิงเล็กวิ่งรอบทีเดียว
ครับถ่ายรูปน้องได้เลยครับ ได้ครับจับหัวได้เลยจับหัวก็จับตัวน้องได้เลยครับ
เป็นดูท่าประกาศชัยชนะของ เอ่อเอ่อชัยชนะกองฟางคาคา อ๋อเล็กใช่ไหม ประกาศชัยชนะเมื่อกี้ ไม่ให้จับงวงแต่น้องแต่งวงจับ เองอะทำไงดีคุณสนะ อ๋อ ไม่ให้จับงวงแต่งวง
ง่วงหนูง่วงหนูง่วงแล้วครับ
แสดงว่าต้องห้ามช้างไม่ให้เอางวงไปจับนักท่องเที่ยวนะ
หนูง่วงแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ แม่เขานิสัยดีครับ
โอ้โหหมอเล็กขึ้นขยมนะฮะ
นมจริง
หญิงเล็กขึ้นขยมแล้วตอนนี้ ตอนนี้ขึ้นยม
ไปเนี่ย
ขึ้นขยมเลย
ยัง ทำทำหน้ามึนนะ หน้า หน้ามึนด้วย ลูกใครวะ อ่าทำไมทำหน้ามึนจังวะ หน้าตามันก็น่ารัก นอนลงเลย เฮ้ยนอนดีๆ